เดี๋ยวอียานก็จะบอกว่าก็ได้ข้อมูลมาแบบนี้ ก็ได้ข้อมูลมาแบบนี้ ฉันก็ทำตามหน้าที่พลเมืองดี ส่วนไอ้นักกฎหมายคนหนึ่งก็บอกว่าก็ได้ข้อมูลมาแบบนี้ ก็เป็นตัวกลางดำเนินการให้วิ่งเต้นให้ ก็ทำได้แค่นี้ นั่นแหละแม่ มันเป็นมานั้น คือวันนั้นเนี่ย ที่มีการมายืมเงินเนี่ย ที่มีการมายืมเงิน ยายกอไก่ก็อยู่ตรงนั้น ลูกชายเขาก็อยู่ตรงนั้นครับ ลูกชายเขาน่ะก็อยู่ตรงนั้น คนนับเงินก็อยู่ตรงนั้น คนนับเงินคนสนิทน่ะ ไอ้ที่ขับรถไปนั่นไปนี่ ก็เป็นคนนับเงิน ไม่มีเลย ไม่มีเลย แกนะ อายุเท่าไหร่แล้ว 70 80 เยอะแล้วนะ วัดเข้าวัดทุกวัน เข้าวัดตลอด ไม่มีเล่นการพนคำพนัน มั่วซั่วแหลกลาน ถ้าเกิดว่าไอ้ไหลไปบอกว่าโอ้ยยายกอไก่เล่นการพนันติดการพนันงอมแงมไม่ต้องถึงปากอียานครับ ไม่ต้องถึงปากอียาน ลูกหลานเขานะลูกหลานเขาเนี่ยเขามาหาที่บ้านแล้วถ้าเขารู้สึกว่าเขา แม่เขาโดน เขาเรียกอะไรอ่ะ โดนรังแกแม่เขาโดนใส่ร้ายเนี่ย นั่นแหละ มันเป็นอย่างนั้น แต่นี่คือวิธีการ จริงๆเนี่ยคนที่เป็นเจ้าของเรื่องคนที่อยู่ ญาติพี่น้องเขาเนาะเขาไม่ได้สนใจนะ เขาไม่ได้สนใจเพราะเรื่องที่อียานพูดมันไม่ใช่เรื่องจริงเลย แต่คนที่มาสนใจคือใครรู้ไหม FC FC บ้าบอคอแตกของเขานั่นแหละ มันเป็นอย่างนั้น <laughs> FC บ้าบอคอแตกเชื่ออยู่นั่นแหละแต่มันเป็นไปไม่ได้มันไม่ใช่เรื่องที่ อียานพูดเลย อันนี้ก็ต้องบอกตรงๆนะ นั่นแหละ มันเป็นอย่างนั้น มันเป็นอย่างนั้น แต่ถ้ามันเป็นไปตามที่อียานพูดว่าผมบอกเขาไม่อยู่นิ่งๆหรอกเอาจริงๆ
จริงๆมีครบหมดคลิปนี้ที่ฉันดูดไว้เรียบร้อยแล้วคลิปเก่าที่ฉันดูดไว้เรียบร้อยแล้วครบหมดนะคะ พูดจาแต่ละครั้งแต่ละครั้งนี่อะไรยังไงตอนนั้นพูดนี่อันนี้คือเรื่องจริงนี่นั่นนู่นนี่เอาภาพให้ดูตอนนี้มาบอกว่าไอ้ภาพที่ให้ดูอันนั้นเนี่ยไม่ได้เป็นการซื้อที่ด้วยเพราะว่าคนนี้ติดหนี้พนันแล้วมายืมเงิน
เอ้า
นั่น
เดี๋ยวนะ ก็อธิบายมาโดยตลอด ก็อธิบายมาโดยตลอดว่าเขายืมเงิน เขามายืมเงิน เออ ก็อธิบายมาโดยตลอดว่าเขามายืมเงิน หลานเขามีปัญหาเรื่องหนี้พนันออนไลน์ เออ นั่นแหละ
ค่ะ นี่คือปากหมาหมาของไอ้ชายชาติชั่วคนนี้ที่พ่อแม่มันไม่สั่งสอน ถ้าตา
ที่พ่อแม่ไม่สั่งสอนเหรอ ไอ้คนที่นับเงินน่ะเป็นลูกใครล่ะ ไอ้คนที่นับเงินวันนั้นน่ะเป็นลูกแท้ๆของใคร ที่อียานนั่งด่าอยู่เนี่ยน่ะ คนที่นับเงินเป็นลูกแท้ๆของใคร เป็นลูกแท้ๆของอียานเหรอ หรือเป็นลูกหรือว่าเป็นลูกแท้ๆของคนที่นั่งอยู่ตรงนั้น เออ นี่นะคนเรามันเป็นคนที่นิสัยสันดานอย่างนี้ แต่มันก็แปลกดีเนาะ ผู้หญิงคนหนึ่งยอมให้อีแก่นี่นะ ยอมให้อีแก่นี่นั่งด่าพ่อแม่ตัวเองสนุกปากอะ โดยที่ไม่รู้สึกสะทกสะท้านอะไรเลย เป็นไปได้ยังไง นี่แหละผมถึงบอกว่า FC เนี่ย FC ที่เขารับไม่ได้ที่เขามีลูกนะที่เขามีลูกๆเขาโอ้ เขาจะมองว่าทำไมเป็นคนอย่างนี้ ปล่อยให้คนอื่นมาด่าแม่แท้ๆตัวเองปู้ยี่ปู้ยำได้ขนาดนี้ ไม่รักก็ไม่ต้องไปสนับสนุนให้คนอื่นมาเกลียดพ่อเกลียดแม่ตัวเอง อันนี้คือไม่รักพ่อไม่รักแม่แต่ไปสนับสนุนให้คนอื่นมาเกลียดพ่อเกลียดแม่ตัวเองเนี่ย เออ ผมว่าคนแบบนี้มัน เขาเรียกว่าอกตัญญูกตเวทีนะ มันเป็นอย่างนั้นนะ
แก่ๆยายแก่ๆจะต้องเข้าคุกตอนแก่ไปแก่ตายในคุกเนี่ยปากลูกชายมันล้วนๆนะคะ
เปิดให้ฟังแค่นี้เดี๋ยว FC รำคาญ อันนี้บอกตรงๆ คือ ถามว่า จะดึงตาดึงยายเข้าคุกเข้าตารางเหรอ มันเป็นไปได้อยู่บ่ มโนไปเองหรือเปล่า เออ มโนไปเองหรือเปล่า ผมบอกได้เลยนะ เดี๋ยว ผมฟังยิ่งฟังผู้รู้ทางกฎหมายยิ่งฟังก็ยิ่งตลก ตอนนี้กลัวแล้วเหรอ อ๋อตอนนี้กลัวแล้วใช่ไหม ตอนนี้เดี๋ยว มันหน้ามืดตอนนี้เขากลัวไปเปลี่ยนชื่อใหม่แล้ว เปลี่ยนจากชื่อไอ้จ้อน เปลี่ยนจากชื่อไอ้นอนนา เปลี่ยนจากชื่อไอ้ไหล ตอนนี้เปลี่ยนไปเป็นชื่อไอ้บุญชูแล้ววันนี้ โอ้ยกูนี่จำชื่อไม่ได้ เปลี่ยนใหม่แล้วเหรอ เปลี่ยนเป็นบุญชู แล้วทีนี้ FC ถามว่าทำไมเปลี่ยนถึงบุญทำไมไปเปลี่ยนชื่อเป็นบุญชูมันบอกว่าแต่งตัวบ้านๆดีใส่กางเกงเจเจ ตอนนี้จากไอ้ไหลจากไอ้ไหลจากไอ้จ้อนมาเป็นบุญชูแล้ว กลัวอะไรอ่ะ จริงๆนะ ท่านผู้รู้ทางกฎหมายครับ ลงชื่อร้องเรียนไปเลยถ้าแน่จริงอะ <laughs> ลงชื่อร้องเรียนไปเลย เท่ดี เอาไปเลย ถ้าแน่จริงอะลงชื่อผู้ที่ร้องเรียนไม่กล้าใช่ไหมล่ะ รู้อยู่แล้วไม่กล้า เขาไม่กล้าหรอกครับ น้ำลาย จริงๆนะ เขามีแต่น้ำลาย ไปร้องเรียนลิขสิทธิ์ ไปร้องเรียนลิขสิทธิ์ไอ้สามชั้นร้องเรียนลิขสิทธิ์ไอ้101ตอนนี้ไปถึงไหนแล้ว ตอนนี้ไปถึงไหนแล้วครับ ไอ้ลิขสิทธิ์สินค้าอะไรของไอ้101ลิขสิทธิ์ไอ้สามชั้นน่ะ ตอนนี้ไปถึงไหนแล้วมีแต่ขี้คุย ถือเอกสารอ้อมบ้านอยู่นั่นน่ะ ผมไปแล้วนะครับผมไปแล้วครับ มั่นใจครับมั่นใจ กูฟังอยู่กูเมื่อยนะสู FC ก็ตื่นเต้นเอามันเลยเอามันเลยเอามันเลยเอามาเลยเอามันเนี่ย มันมีอะไรเกิดขึ้นไหมเนี่ย มีอะไรเกิดขึ้นไหมไม่มี นั่งเครื่องบินฟรี กินฟรีอยู่ฟรี คือไม่ได้จ่ายเงินสักบาทไม่ได้จ่ายเงินสักแดงเดียว โอ้ยถือเอกสารเดินอ้อมบ้านอยู่นั่นน่ะ ขี่รถอ้อมไปอ้อมมาอยู่นั่น ตายตายแน่ตายแน่ แล้วทีนี้ก็เดินเดินไปแล้วก็ไปถ่ายรูปอยู่ป้ายหน้าศาลไคฟงแล้วก็ไปอยู่ ไปถ่ายรูปอยู่ป้ายเลยคือเป็นคนชอบป้าย ผู้รู้ทางกฎหมายท่านหนึ่งเป็นคนชอบป้ายนะ เจอป้ายป่าไม้เชลฟี่ไปก่อน เจอป้ายป่าไม้ปุ๊บ เจอป้ายอะไรไม่ได้ มีป้ายอะไรเกี่ยวกับราชการเนี่ย มีป้ายอะไรเกี่ยวกับราชการเนี่ยชอบถ่ายรูป <laughs> ชอบถ่ายรูป ชอบถ่ายรูปเอามาหลอกอะไรเอามาหลอก FC ตายแล้ว ผมไปแล้วนะครับผมไปแล้วค่าน้ำมันมาครับค่าน้ำมันมาครับ